ถวายสิ่งนี้ กับท้าวเวสสุวรรณก่อนขอพร ท่านจะประทานให้สิ่งที่ขอสำเร็จดังหวัง สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ท่านอาจจะเคยได้ยินกันมาบ้าง เกี่ยวกับการถวายน้ำอ้อยเพื่อขอพรแก่ท้าวเวสสุวรรณ แล้วสงสัยกันหรือไม่ว่า ทำไมถึงต้องเป็นน้ำอ้อย เชื่อว่าไม่มีสายหมู่คนไหนไม่รู้จักท้าวเวสสุวรรณ เทพแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ความเจริญในลาภยศ ทรัพย์สินเงินทอง และอำนาจวาสนา ผู้ที่มีความศรัทธาต่างหลั่งไหลไปกราบไหว้ ขอพร หวังพึ่งพาบารมีของท้าวเวสสุวรรณ ช่วยประทานให้สิ่งที่ขอสำเร็จดังหวัง ซึ่งเครื่องถวายสักการะที่นำไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณ ที่เห็นกันอย่างคุ้นตามากที่สุดก็คือ ดอกกุหลาบแดง น้ำแดง ผลไม้ต่างๆและอีกสิ่งหนึ่งคือการถวายน้ำอ้อย แล้วสงสัยกันหรือไม่ว่า ทำไมถึงต้องเป็นน้ำอ้อย ไปหาคำตอบจากเรื่องนี้ ในทางพระพุทธศาสนานั้น ได้มีการเล่าถึงตำนานอดีตชาติของท้าวกุเวร ว่า ก่อนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเสด็จอุบัติ มีพราหมณ์นามว่ากุเวร ซึ่งเป็นผู้ที่มีลักษณะนิสัย เป็นคนใจดีมีเมตตา มีอาชีพทำไร่อ้อย และแปรรูปผลผลิตด้วยการบีบน้ำอ้อย จากหีบคั้น ขายเลี้ยงชีพและครอบครัว ต่อมาเมื่อกิจการเจริญขึ้น จนท้าวกุเวรได้เป็นเจ้าของหีบคั้นบีบน้ำอ้อยถึงเจ็ดหีบ ก็ได้สร้างที่พักสำหรับคนเดินทาง และทำการบริจาคน้ำอ้อย ให้เป็นทานแก่ผู้เดินทาง ตลอดจนอายุไข และด้วยบุญกุศลที่ได้บริจาคน้ำอ้อยให้เป็นทานนี้ ทำให้กุเวร ได้ไปเป็นเทพบุตรบนสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ที่มีนามว่า กุเวรเทพบุตร ก่อนที่ต่อมาจะได้เทวาภิเษกเป็นผู้ปกครองดูแลพระนครด้านทิศเหนือ โดยมีนามว่าท้าวเวสสุวรรณนั่นเอง การถวายน้ำอ้อยนั้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ที่นำมาจากความสอดคล้องกับตำนานของท้าวกุเวร หรือท้าวเวสสุวรรณ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการขอพร คือการบูชา นั่นคือการรักษาศีลห้า ประพฤติตนดีไม่เอาเปรียบ รู้จักแบ่งปันและให้ทานอยู่เสมอ แนะนำสี่ทริค ขอพรเปิดทรัพย์รับโชคจากท้าวเวสสุวรรณดังนี้ การบูชา จุดธูปเก้าดอก และถวายดอกกุหลาบเก้าดอก หรือพวงมาลัยหนึ่งพวง นิยมของถวายเป็นดอกไม้สีแดง น้ำแดง ผลไม้ ตั้งนะโมสามจบ แล้วท่องคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณเก้าจบ ขอพรด้านทรัพย์สินเงินทอง เสริมด้วยการทำบุญเครื่องสังฆทานหนึ่งชุด ชำระหนี้สงฆ์หนึ่งร้อยบาท ข้อควรปฏิบัติต้องเป็นคนดีมีน้ำใจ รักษาศีลห้า ไม่ทำลายศาสนา ไม่เอาเปรียบผู้อื่น ท้าวกุเวรหรือนิยมเรียกขานกันในนามท้าวเวสสุวรรณ ในคัมภีร์เทวภูมิได้กล่าวถึงเทพองค์นี้ไว้ว่าเป็นผู้ที่ได้บำเพ็ญบารมีมาหลายพันปี รับพรจากพระอิศวรพระพรหม ให้เป็นเทพผู้บันดาลความมั่งคั่งร่ำรวย และโชคลาภ มีหน้าที่มากมายอาทิการดูแลปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนา ปกป้องคุ้มครองแก่ผู้นั่งสมาธิ ปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ในคัมภีร์โบราณกล่าวไว้ว่าผู้ใดหวังความเจริญในลาภยศทรัพย์สินเงินทอง อำนาจวาสนา ให้บูชา รูปท้าวกุเวรหรือท้าวเวสสุวรรณ จะสำเร็จสมหวังเสมอ ท้าวกุเวรหรือท้าวเวสสุวรรณพญายักษ์ ผู้เป็นเจ้าแห่งขุมทรัพย์และโชคลาภ เป็นพี่ต่างมารดาของทศกัณฐ์เป็นท้าวจตุโลกบาลประจำทิศเหนือ คนจีนเรียกว่าไฉสิงเอี้ยะ ในศาสนาพุทธรู้จักกันมากในนามว่า ท้าวกุเวรหรือท้าวเวสสุวรรณ อดีตชาติในยุคสมัยของพระกัสสปะพุทธเจ้า ท้าวกุเวรเกิดเป็นพรหมชื่อกุเวรพราหมณ์ร่ำรวยขึ้นมาจากการมีไร่อ้อยจำนวนมาก ได้สร้างศาลาที่พักให้แก่ผู้ที่เดินทางไปมาถึงสิบแห่ง และแจกจ่ายน้ำอ้อยให้แก่ผู้ที่มาพัก เป็นผู้ที่ทำทานอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต แต่ด้วยเหตุ ที่เป็นผู้มากด้วยโทสะครั้นเมื่อตายไป จึงได้ไปเกิดเป็นพญายักษ์ที่มีความมั่งคั่งด้วยทรัพย์สมบัติอันไม่มีที่สิ้นสุด มีชื่อว่าท้าวกุเวร มีผิวกายสีเขียวสีทอง และสีดั่งน้ำอ้อย ปกครองพวกยักษ์อยู่ในสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาทางด้านทิศเหนือ ท้าวกุเวรมีกระบองเป็นอาวุธชื่อว่ามหาการ สามารถทำลายล้างโลกธาตุได้ มีพาหนะช้างม้ารถปราสาททองคำ อาภรณ์มงกุฎประดับ ดำรงอิสริยยศเป็นเจ้าแห่งยักษ์ มีบริวารแสนโกฏ ในทางพุทธศาสนา ท้าวกุเวรมีนามที่เรียกกันอีกหลายพระนาม อาทิ พระสัมภละ พระธเนศวร พระธนบดี ถือเป็นพระโพธิสัตว์องค์หนึ่ง ท้าวกุเวรสถิตอยู่ณยอดเขา ยุคนธรณีอีสานราชธานี มีสระโกธานีใหญ่หนึ่งสระ ชื่อธรณีกว้างห้าสิบโยชน์ ในน้ำดารดาษ ไปด้วยประทุมชาติและคราคล้ำไปด้วยหมู่สัตว์น้ำ ต่างพัน ขอบสระมีมณฑปชื่อภัคคลวดี กว้างใหญ่สิบสองโยชน์ สำหรับเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ ปกคลุมด้วยเครือ เถาภัคควดีและดาวัน ซึ่งมีดอกออกสะพรั่งห้อยย้อยเป็นพวงณสถานที่นี้ เป็นสโมสรสถานของเหล่ายักษ์บริวาร และยังมีนครสำหรับเป็นที่แปร เทพยสถานอีกสิบแห่ง ท้าวกุเวรมียักษ์เป็นเสนาบดี สามสิบสองตน ยักษ์รักษาพระนครสิบสองตน ยักษ์เฝ้าประตูนิเวศสิบสองตน ยักษ์ที่เป็นทาสเก้าตน ท้าวกุเวรธเนศวร ธนบดีมหาราชลีลา พญายักษ์ผู้เป็นเจ้าแห่งขุมทรัพย์และโชคลาภ ในชุดเครื่องอาภรณ์มงกุฎประดับดำรงอิสริยยศเป็นเจ้าแห่งยักษ์ ประทับบนบัลลังก์ทองประดับด้วยเพชรนิลจินดา แบบมหาราชลีลาอันหมายถึงผู้ที่นั่งอยู่เหนือกองมหาสมบัติทั้งหลาย มือซ้ายมีอาวุธเป็นกระบองมหาการ ใช้ทำลายล้างปัญหาและอุปสรรคต่างๆให้สิ้นไป มือขวาถือไหทองคำดุจดัง เงินไหลกองทองไหลมาไม่สิ้นสุด มือซ้ายบน ถือโคดเพชร เม็ดงามแสดงถึงความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ในทรัพย์ สมบัติอันมหาศาลไม่มีที่สิ้นสุด มือขวาบนชี้นำทางสว่าง สู่ความสำเร็จสมปรารถนาทุกประการ ดังนั้นเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสร้างคุณงามความดี และเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจในการฟันฝ่าปัญหาและอุปสรรคทั้งหลาย เพื่อนำไปสู่ขุมทรัพย์อันยิ่งใหญ่ไพศาล สมดังปรารถนา ครับท่านผู้ฟังนี่ก็เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย สุดท้ายนี้กระผมก็ขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัย จงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟังจงมีแต่ความสุขและความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ดังความปรารถนา สำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ